ความเครียดในการลงทุนมันมีหลายแบบ เห็นเพื่อนบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราบวกแค่สิบ ทั้งทั้งที่เราก็บวกนะ
แต่เราน้อยไง
แต่เราก็เครียด
หนูรู้สึกว่าหนูอะกุยมาแล้ว กุยก็คือแก่ไปแล้วที่จะลงทุน หรือความจริงเราต้องลงทุนตั้งแต่เราเด็กๆเลยไหมคะ แต่ละคนบนโลกเนี้ยแตกต่างกันร้อยพ่อพันแม่เลย เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราอะเหมาะกับสไตล์ไหน สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Fund Delicious เรื่องเงินทองของต้องลงทุนนะคะ คือคนอาจจะคิดว่าเรื่องเงินทองของต้องลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะเพื่อนๆ คือแบบว่ามันต้องแบบมันยากมันปวดประสาทอะเหมือนกับเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจ สังคมการเมืองตัวเลขเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ความจริงอะเราอยากให้ทุกคนอะเข้าใจแล้วก็ ทำไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าฉะนั้นวันนี้นะคะ น้องปิงปองนะคะ อยู่กับกูรูทั้งสองท่านสุดหล่อ ของบริษัทเลย อันนี้หล่อตัวท็อปของบริษัทเลยไหมคะ
ไม่รู้จะตอบยังไงดีครับ
โอเคค่ะเราอยู่กับกูรูด้านการเงินนะคะ วันนี้นะคะ คุณชัดนะคะ แล้วก็คุณออฟค่ะ สวัสดีค่ะ กลัวคนจะไม่น่าเชื่อถือช่วยแนะนำตำแหน่งของตัวเองที่ทำอยู่ทุกวันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็คือปัจจุบันอยู่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจนะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการครับของบลจ.กรุงไทย
ค่ะ พี่ออฟล่ะคะ
ก็ชื่อณัฐกิจนะครับจากทีมกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์บลจ.กรุงไทยเหมือนกันครับ
ทีนี้หนูเริ่มถามเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้หนูอินมากเธอ ฉันทำมาหากินมานะ แต่ฉันเอาเงินอะไปเก็บไว้ในโหลดองกิมจิ ตอนนี้มันเปื่อยแล้วค่ะพี่ชาร์ตพี่ออฟ หนูก็เลยจะขอถามเลยว่า การลงทุนเนี่ย มันคืออะไร และทำไมตัวเราเองต้องลงทุนด้วย
คนเราสมมติหาตังค์อย่างคุณพี่ปองก็คือทำงานหาเงิน active มาเพื่อให้ได้รายได้ สิ่งหนึ่งพอเราได้เงินมาแล้ว เราควรจะต้องเอาเงินนั้นนะมาบริหารจัดการต่อคำว่าบริหารจัดการคืออะไรก็คือจะเอาไปออมหรือจะไปลงทุน สิ่งที่เราจะต้องคาดหวังหรือว่าต้องเตรียมแผนเอาไว้เนี่ยคืออย่างน้อยเราควรจะต้องออมไว้ก่อนเพื่อเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ส่วนที่เกิดเรามีเงือกเงยและสะสมมามากจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเกินกว่าเงินออมที่เราคิดคิดว่าควรจะต้องมีเนี่ยเราอาจจะค่อยขยับขยายไปสู่การลงทุน
พี่ออฟคะเราจะ ตั้งเป้าหมายทางการเงินแล้วก็วางแผนการลงทุนยังไงคะ
ครับผมว่าสำหรับการเริ่มลงทุนนะการตั้งเป้าหมายหรือกำหนดในระยะยาวให้ชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายของการลงทุนของเราอ่ะคืออะไรเช่นเราอยากมีเงินออมเท่านี้ในอนาคตใช่ไหมครับอย่างที่สองคือแล้วระยะเวลาที่เรามีให้กับมันอ่ะมันมากน้อยเพียงใดอย่างสมมติพี่ปิงปองบอกว่าเอ้ยเราอยากเริ่มออมเงินสักหนึ่งล้านบาทโดยอยากได้ใช้เงินก้อนนี้ในอีกสิบปีข้างหน้าใช่ไหมครับตัวนี้มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วว่าเรารู้แล้วว่าเป้าหมายคือเราอยากมีเงินหนึ่งล้านบาทกรอบระยะเวลาที่เรามีคืออีกสิบปี ทีนี้เราก็จะมาดูกันเอ้ยแล้วรายได้แต่ละเดือนเรามีรายได้เท่าไหร่เราสามารถแบ่งรายได้ส่วนนั้นอ่ะมาออมได้มากน้อยแค่ไหน
แสดงว่าทุกคนสามารถออกแบบชีวิตของตัวเองได้แต่วินาทีนี้เลยถูกไหมคะพี่ออฟ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าแผนเรื่องของการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนเนาะบางคนรายได้น้อยไม่มีเงินออมใช่ไหมครับบางคนรายได้เยอะมีเงินเหลือออมเยอะ
อันนี้มันเหมือนการเซตสำหรับคนอ่ะสำหรับน้องปิงปองนะ คือเหมือนคนไม่มีแผนเลยในชีวิต เอาแค่ตัวเองไม่ไม่ตายก็พอ อย่างที่พี่ชัดบอกว่าเราต้องมีเงินสำรองไว้ยามฉุกเฉินใช่ปะ
เริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่ม
ค่ะ
อ่าก็คือสมมติว่าวันนี้เราเราเริ่มตั้งแต่วันนี้อ่ะเรารู้แล้วว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยวางตอนนี้เราก็ค่อยๆวางแผนด้วย
หนูรู้สึกว่าหนูอะกุยมาแล้ว กุยก็คือแก่ไปแล้วที่จะลงทุน หรือความจริงเราต้องลงทุนตั้งแต่เราเด็ก ๆ เลยไหมคะพี่ออฟ
จริงๆแล้วอ่ะไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการลงทุนนะพี่ปิงปองผมมองอย่างนั้นนะ
หนูยังไม่กุยไปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่กุยไปครับ
โอเค
คืออยู่ที่ความพร้อมของเรามากกว่าว่าเราพร้อมที่จะเริ่มลงทุนเมื่อไหร่ในช่วงที่เราอายุยังน้อยเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เงินเพื่อกับการศึกษาหรืออะไรก็ตามเราอาจจะยังไม่มีเวลาสำหรับการลงทุนใช่ไหมครับแต่จนถึงวันหนึ่งอย่างพี่ปิงปองเนี้ยเราหาเงินได้เยอะแยะแทนจะเก็บไว้ในโหลกิมจิเนี่ยเราอาจจะเอาเงินที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมาเริ่มลงทุนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเริ่มลงทุนเนี่ยไม่ได้มีการบอกว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะผมมองว่าอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละคนมากกว่าว่าเราพร้อมที่จะเริ่มลงทุนเมื่อไหร่
อืม ถ้าเป้าหมายการเงินเปลี่ยนไปเราต้องปรับแผนการลงทุนไหมคะ
ก็คืออย่างที่บอกคือเราอาจจะต้องคอยเช็คเหมือนเหมือน check up สุขภาพร่างกายตัวเองอ่ะเราก็พยายามที่ต้องตรวจตรวจสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะวิธีการดำเนินชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมสภาวะเศรษฐกิจทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้หมดเราก็ต้องกลับมาดูว่าเอ้ยเรายังออมได้เหมือนเดิมไหมการลงทุนเราควรจะเหมือนเดิมไหมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
อืม ค่ะ Coming of age ไปเรื่อยๆ <laughs> มันจะมี feel อย่างนี้ไหมคะ คือ แต่ละคนบนโลกเนี้ย แตกต่างกัน ร้อยพ่อพันแม่เลย มันแตกต่างกันมาก เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราอะเหมาะกับสไตล์ไหน
จริงๆถ้าเกิดมาก่อนที่จะลงทุนหรือว่าตัวเปิดบัญชีกองทุนเนี่ยเราอาจจะมีเหมือนกับให้นักลงทุนเนี่ยหรืออย่างนี้มองเนี่ยเข้ามาทำ checklist เดี๋ยวตอบแบบสอบถามเลยนิดหน่อยเช็คว่า
มีไหม
อ่ามีจะเช็คจะเช็คแบบตอบคำถามสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ ข้อพอทำออกมาทั้งหมดสรุปเราก็จะเห็นเราว่าเขาจะมีเหมือน scoring ออกมาให้ได้ว่าเฮ้ยปิงปองสามารถรับความเสี่ยงเนี่ยได้อยู่ในระดับไหนซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกได้ว่าเฮ้ยเราเหมาะกับอะไรเหมาะกับแบบไหนและควรจะสร้างพอร์ตหรือการลงทุนสัดส่วนยังไง
อ๋อ หรือว่าความจริงแล้วสำหรับมือใหม่เนี่ย เราควรลงทุนในกองทุนรวมไหมคะ
จริงๆแล้วการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเงินลงทุนขั้นต่ำเนี่ยเราใช้เงินลงทุนค่อนข้างน้อยบางกองทุนเนี่ยเราสามารถเริ่มทุนได้ด้วยแค่เงินแค่บาทเดียวนะครับไม่ต้องตกใจนะบาทเดียวก็สามารถเริ่มลงทุนได้
Yes ไอสมมติว่าในแผนของเราที่เราเป็นแบบว่าเงินเดือนเหมือนเงินทอนเนี่ยเฮ้ยมันก็สามารถมีโปรแกรมที่
นะครับ
match กับเราได้เหมือนกันด้วยถูกใช่ไหม
ใช่ใช่บางคนเอ้ยเรารายได้น้อยเราคงไม่มีเงินไปออมหรอกแต่จริงๆในโลกการลงทุนปัจจุบันน่ะด้วยกองทุนรวมเนี่ยหนึ่งบาทเราก็สามารถเริ่มลงทุนได้แล้ว นะครับแล้วก็การลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยเรามีผู้จัดการกองทุนมาคอยบริหารจัดการให้ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลย
ใช่หนูเอง
ใช่ไหมครับอย่างพี่ปิงปองเนี่ยวันๆทำแต่งานจะเอาเวลาที่ไหนมาตามเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนใช่ไหมครับเราก็อาจจะมอบหมายให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยเป็นคนบริหารเงินก้อนเนี้ยแทนเราได้
yes เวลาลงทุนเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องใจที่เราต้องนิ่งใช่ไหมคะ แต่มันก็พอรู้แล้วต้องทำใจให้นิ่งใช่ไหมคะแต่มันนิ่งไม่ได้เพราะมันพอร์ตมันแดง ถ้าพอร์ตมันแดงเราต้องทำยังไงคะ
เราเราเจอแบบนี้ในหลายๆเคสที่บอกว่าพอเริ่มลงทุนไปแล้วปรากฏว่าสภาวะการเศรษฐกิจมันไม่เอื้ออำนวยเฮ้ยทำไมมันลงไปแค่ไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์มันติดลบแล้วล่ะอ่ะเพราะอย่างอย่างที่บอกคือย้อนกลับไปตอนต้นคือการลงทุนที่ดีเนี่ยคือโอเคเราต้องให้เวลากับมันให้มองไปในภาพของระยะยาวอย่าไปกังวลหรือเครียดกับระยะสั้น
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากเครียดอ่ะ แล้วถ้าหนูไม่อยากเครียดอ่ะเราต้องดูอะไรเป็นหลักคะถูกไหม
ความเครียดในการลงทุนมันมีหลายแบบมันมันอาจจะไม่ใช่แค่ขาดทุนอย่างอย่างที่ผมเคยเจอมาหลายๆครั้ง
เอออยากรู้
เห็นเพื่อนบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราบวกแค่สิบทั้งทั้งที่เราก็บวกนะ
แต่เราน้อยไง
แต่เราก็เครียดซึ่งจริงๆเราต้องกลับไปดูเป้าหมายตัวเองเพราะจริงๆเราวางเป้าหมายอะเราต้องการบวกแค่ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เราวางแผนในการลงทุนไว้แต่พอเราเจอโลกโซเชียลไปคุยกับสังคมกับเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้ฉันบวกตั้งห้าสิบแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำไมฉันบวกแค่สิบ เครียด
ใช่
แต่สิ่งที่เราเครียดเนี่ยเราย้อนกลับไปดูแผนของเราที่เราวางไว้อะก็คือเราวางวางแผนไว้งั้นเพื่อ achieve ในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวคือเราแค่เนี้ยเราก็โอเคแล้วเราไม่ต้องให้เงินไปทำงานจนโอเวอร์ความเสี่ยงที่สูงจนเกินไป
อื ม คือคุณกำลังจะข้ามสายพันธุ์ก็คุณเป็นสายพันธุ์นี้คุณมั่นใจกับคุณเองว่าคุณอ่ะเป็น feel ชิวๆแล้ววันนึงคุณเห็นเพื่อนโลดแล่น
อ่า
คุณจะไป เอ๊ะใจโลดแล่นกระโดดข้ามสายพันธุ์มันก็จะนึกออกไหมมันก็จะใจมันจะเขวไงคุณยังไม่มุ่งมั่นพอในทางของตัวเองถูกไหม
อ่าใช่ครับ
โอ้ยเรื่องอะไรพวกนี้มันต้อง สนุกเนาะมันอยากรู้อะ
ความสนุกเรื่องการลงทุนยังเสิร์ฟไม่หมด ติดตามต่อได้ในสัปดาห์หน้านะครับ
ถ้าลงทุนแต่เราเป็นคนแบบ ขี้เกียจอ่ะเราไม่ขี้เกียจไปดูพอร์ตอ่ะเรามันสมควรไหมกับการเป็นนักลงทุนนะคะพี่ออฟถ้าเรางดกาแฟแพงๆ เราจะมีเงินไปลงทุนพี่ชัดคิดเห็นยังไงกับไอ้วักทองนี้คะ
ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่สุดท้ายมันคือต้อง balance ให้คู่กัน
การลงทุนในกองทุนรวมที่มีความผันผวนนะ กับ feel หนูเป็นยายกุยยายแก่เอาเงินไว้ในไหกิมจิแล้วก็ไม่ลงทุนเลย อะไรเสี่ยงกว่ากันคะ